ป๊าป๊า
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ La Miniera Pool Villas Pattaya นะครับ กำลังจะไปกับน้องเกด ระวังบิดไปแล้วเดี๋ยวรถชนนะครับ ต้องระวังเด็กๆกันด้วยนะครับ ไปละจ้า อย่าบิดขวาปล่อยไปนะ ไปตามลูกศรนะครับ เป็นทางวันเว เรามาดูสถานที่ดูบรรยากาศกันนะครับสำหรับที่นี่นะ La Miniera Pool Villas Pattaya มีห้องเยอะมากนะ เป็นห้องในรูปแบบที่ไม่มีสระว่ายน้ำอยู่ในบ้าน แล้วก็มีรูปแบบที่เป็นสระว่ายน้ำอยู่ในบ้านด้วยนะครับ นี่บอกเลยว่า ได้เก็บความประทับใจ ในสถานที่ดีๆแบบนี้แน่นอนสำหรับ La Miniera Pool Villas Pattaya นะครับ สระกลางก็โอเคสวยเลยนะครับ มีบาร์ริมสระด้วย น่าเล่นมาก นี่คือโซนของ พูลวิลล่า สวยมากนะครับ รถนี่ก็ให้ใช้ฟรีนะ แต่ต้องเอามาคืนก่อน1 ทุ่ม เป็นรถไฟฟ้านะครับ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า
1 ทุ่มคือตอนไหน
สวัสดีครับ
ป้า1 ทุ่มคือตอน
19 นาฬิกาคือ1 ทุ่มครับลูก
1 ทุ่มคือตอนดึกเหรอ
ตอนดึกครับ รถไม่ได้ช้านะ เราพยายามขับช้าๆนะครับ เพื่อได้ให้กับคุณผู้ชมได้ชมบรรยากาศ
สัมผัสบรรยากาศ
นะครับผมนี่เดี๋ยวระวังนิ้วนะครับ เดี๋ยวป้าจะเบรกเดี๋ยวมันหนีบนิ้วนะครับ
ห้องเราอยู่ไหนคะ
โอ้ ห้องเราอยู่ขวามือทางนู้น
นี่
ใช่ใช่ใช่เราอยู่นี่ทางนี้เป็นทาง
ห้องน้ำ
ไปบาร์ นี่ตรงนี้ไปบาร์
ป้าอย่าบอกนะขับตอนเช้าขับไปถึงตอนมืดเลยเหรอ
เฮ้ย
นี่ห้องเรา
นี่ห้องเราอยู่ตรงนี้ ห้อง149 จ้า
เปล่า
เฮ้
149อันนี้
เป็นพูลวิลล่า
148
แล้วเราก็จะเลี้ยวตามลูกศรครับ ไปชมรอบพูลวิลล่ารอบ La Miniera กันดีกว่าบรรยากาศดีมากเลยนะ
ใหญ่เนาะ
สะอาดตาไม่รก
ไม่สกปรก
ไม่สกปรก
มีพวกชาวบ้านมากวาด
มีแม่บ้าน
ใช่มี
จ้างแม่บ้านมาคอยดูแลทำความสะอาดบรรยากาศคนสวนดี ทำดีมากเลยนะ
เมื่อกี้แกก็เห็นชาวบ้านเมื่อกี้แกก็เห็นแม่บ้านไปถูห้องด้วย
แม่บ้าน ใช่ไปทำความสะอาดอยู่นะครับ ที่นี่ดีนะ ให้เช็คอินได้ตั้งแต่บ่าย 2นะครับเช็คเอาท์เที่ยง
เมื่อกี้แกเห็นแม่บ้าน เมื่อกี้แกเห็นแม่บ้านสองคนด้วย
เหรอ ตรงนี้คือทางที่เราเข้ามา นี่คือหน้าล็อบบี้แต่เราจะลงไปทางซ้าย อ๋อโอเคตรงนั้นตรงไหน นี่คือทางที่เรากลับไปที่เดิม โอเคเราเอารถมาคืนได้บ๊ายบาย <laughs> เปล่าเปล่าเปล่าเราวนมาดูทางเฉยๆ ตรงนี้จะเป็น kids club kids club ตรงนี้ก็จะมีสระว่ายน้ำเด็ก เป็นโซนของสระว่ายน้ำเด็ก มีเปิดน้ำมีสไลเดอร์นะครับ นี่ดีนะโซนนี้น่ารักมากเลยล่ะ เนี่ยมองเห็นแต่ไกลๆนะมาส่องไปให้ลูกให้คนผู้ชมดูเห็นไหมเห็นไหม
เออ
มีสไลเดอร์ด้วยซูมเข้าไปเลยนี่เรียกบากหมุนหมุนหมุนข้างๆ นี่ครับเป็นสระสไลเดอร์นะวนประมาณ2 รอบ3 รอบแล้วก็เป็น สระน้ำรองแล้วก็น้ำไหลมีตรงกลางมีเหมือนคล้ายๆอุโมงค์น้ำ
ปาจะช่วยเบรก
โอ้ อย่าเหยียบเบรกโอเคไปดูต่อ ต้นไม้สวยนะดูดิ
อืม
ดูต้นไม้เขาแต่งสวยแล้วนี่เขาใช้ฟางนะจริงๆมันไม่ใช่ต้นไม้
ชั้นสองใช่ไหมที่อาหารเช้า
อาหารเช้าเป็นชั้น2พรุ่งนี้เริ่ม7 โมงถึง11
ปา
โมง
ถ้าปาให้เบรกจะเหยียบเบรก
ลองดูดิ ไหนช่วยไปยัง โอเคนี่คือทูจ้าพอแล้ว
คือค่ะ
ทูจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเกทูจ้าโอเคขอบคุณครับ
<laughs>
นี่ก็คือ สถานที่ที่เขาเรียกว่า La Miniera Pool Villas Pattaya ครับ
ระวังด้วย
แน่ บรรยากาศตอนเย็นน่าจะดีนะครับ
ก็
จริงๆมาถึงแล้วแทบจะไม่ต้องออกไปไหนเลยนะ สั่งอาหารผ่านเมนู QR code สั่งได้ 24 ชั่วโมงนะครับอาหารนี่ก็ หลังเที่ยงคืนหลัง5 ทุ่มไปจะเป็นเลทกลางคืนสั่งได้ตลอดเหมือนกันนะครับนี่คือเรากลับไปที่ห้องอีกรอบหนึ่ง เพื่อไป นั่งเล่นแล้วเดี๋ยวเราค่อยทุ่มหนึ่งเราเอารถออกมาคืนเขากันเนาะ
คุณหนึ่งคือต่อ
ตอนฟ้ามืดเนี่ย19 โมง 19 โมง
อย่าบอกนะขับ จากตอนนี้ไปตอนมืดเลย
ใช่ดีไหม ไม่ดี <laughs> อันตราย
เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไร
มันมืดแล้วไงลูกเขามีเวลาให้เราใช้แค่ถึงที่เวลากำหนด
ตรงไหนสระ
รถไฟฟ้า
สระ
เนี่ยตรงนี้คือสระกลางเดี๋ยวจะชี้ดูนะครับเป็นทางไปเขาเรียกว่าบาร์กลางบาร์กลางสระกลางน่าจะสวยมากเลยเดี๋ยวเราจอดรถแล้วเดี๋ยวเราเดินลงไปดูกัน
ใครที่ จองห้องที่สระกลางก็จะได้เล่นสระกลางแต่มันไม่เหมาะสำหรับเด็กกับเกต5 ขวบจะ6 ขวบเพราะว่ามันลึก
ทำไม อ๋อ แล้วในห้องดีไหม
ในห้อง
นี่ตรงนี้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 เราจะลงไปดูตรงนี้กันนะครับไปลงไปดูตรงนี้กันเดี๋ยว
เด็ก
โอเคเดี๋ยวไปล็อก โอเค
เราลงไปดูกันว่า
ไปพี่เกตพาไปเลย
ข้างในเป็นไง เกตถือกล้อง
อ่าไปเกดเดินเกดเดินหมามาถือให้
เกตถือกล้อง เกตอยากถือกล้องอ่ะ
เดี๋ยวก่อนก็ได้ อะไรอ่ะ เห็นไหมลูกถือไปมันเซ็นเซอร์ตามขึ้นมา นี่ตอนนี้น้องเกตถือกล้องอยู่ทุกคนเพื่อนๆเรามาดูตรงนี้เขาบอกว่าเป็นทาง
มาดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงนะเจ๊ไปดูมาแล้ว คนดูอาจจะไม่ได้ดูนะ มาดูกันว่า
โอ้
ข้างในจะเป็นยังไง
มีบาร์
นี่
โอ้
มีบาร์
นี่คือที่บอก
นี่
แต่น่าจะไม่มี
ใครเห็น
มีไหมบ้าง
อันนี้นะเกต
ไม่มีได้
อันนี้เกตซูมกล้องใกล้ไปหน่อย
ตายอยู่ได้
นี่เกตซูมกล้องให้แล้ว
เก่งมากเลยซูมกล้องเป็นด้วยเหรอ
นี่
นี่ไงสระกลางสวยไหม
นี่
ดีครับ
เปิดหน่อย
นี่
นี่ อย่าซูมเยอะเดี๋ยวเพื่อนเวียนหัว ตรงนู้นมีน้ำตกน้ำพุเหรอลูก
ใช่
โอเค เก่งมากเลยอ่ะ
มาดู
ไปดูต่อ
ที่ต่อไป
ก็ถือว่าสวยดีนะ
ใช
ตรง่นี้สวยดีจัง โอ้โหเนี่ยทางก็ดีน่ารักเชียว
ใช่
ไป เราเข้าห้องเราก่อนนะ
ใช่ได้ เราต้องเอารถไปคืนเขา
ตอนกี่โมงลูก
ไม่งั้นไม่กลับมาบ้าน
ตอนทุ่มหนึ่ง ตอนทุ่มหนึ่ง แต่ตอนนี้ป้าไม่ขับมืด
ใช่
ป้า มา
เกถือได้มาถือหรือว่าเกจะถือ
เกถือ
เดี๋ยวนั่งนี้ก็ได้นี่
เออเกไม่นั่งกับแม่
นี่เก็บเข้ามาแล้ว
เดี๋ยวป้าจะถอยหลังให้ดูนี่รถเขามีเกียร์ถอยหลังด้วย
โอ้ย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 
อย่าเบรกอย่าเบรก ไปแล้วจ้า ไปที่ห้องกันเถอะ
ตอนนี้แกถือกล้องอยู่นะ
จ้า
ดูกัน
แม่บ้านทำความสะอาดอยู่ แม่บ้านทำงานเก่งมากที่นี่
เราต้องเอารถ
ถึงแล้วจ้าห้องเราพาเกสพาทัวร์พาเพื่อนๆทัวร์หน่อย
เอาไปแล้วไม่เอารถไปคืนเขาหรอ
ยังครับเดี๋ยวค่อยคืน
คืนตอนไหน ทุ่มหนึ่ง
เออไป เฮ้ย
เราไปดูห้องกัน
เดี๋ยวเราเพื่อนเวียนหัว ถือดี
ถอดรองเท้าข้างในห้องนะ
ๆสบายแล้ว ห้องกูปะเนี่ย
ใช่ เออ อ้าว มีคนมาไปแน่เลย
ห้องเราก็คือห้อง149ห้องเราคือ149ไม่ใช่เป็น148นะ นี่ออกมาดูข้างนอก ข้างนอกวิวสวยมาก
อันนี้ไม่ใช่บัตรเข้าห้องใช่ไหมพี่ เข้าได้เหรอ
เดี๋ยวมาดู ข้างในกันตอนนี้ป้ากำลังวุ่นวายกับบัตรอยู่นะ
เดี๋ยวรอแม่
นี่
รอสักครู่นะคะทำไปแป๊บนึง
ไปดูข้างในกัน นี่ตอนนี้เกดรู้สึกหนาวไปหน่อย
อ๋อ
หอมเนาะ
ตอนนี้เกดหนาวมากเลยนะ
โอ้แอร์เย็นสบายมากแอร์20 องศา
นี่คือสระน้ำมาดูกัน อันนี้คือรีโมท อันนี้คือรีโมทสระน้ำเกดหยิบรีโมท เกดจะกดปิดทุกอย่าง
เปิดที่
น้ำไม่เย็นด้วยนะ
มาดูกัน
น้ำไม่เย็นด้วย แล้วก็ไม่ลึกด้วยมีไฟด้วย
นี่
เปลี่ยน
ปรากฏกับ ปาแกอยากให้คนดูเห็นหน้าเคสอะ กดมาไงอะ
ปลาเนี่ยเหรอสแกนเนี่ยเหรอ
อาหารเหรอ ใช่ครับ
ปลามาสแกน